นี่อะไรอุ้ยลูกซองลูกซองติด ชอบชอบชอบผมชอบแบบลูกซองติดไอ้นี่มาก ลูกซองติดรถถังอ่ะโคตรดีมันแบบ ฟินอย่างเงี้ยมันฟินเวอร์ มีไหมเนี่ยโอ้โหแบบ มันฟินอ่ะลูกซองติดรถถังอ่ะผมบอกเลย มันเป็นแบบระยะไกลแล้วก็นัดเดียวตาย ฟินจะตายปืนเนี้ยโคตรฟิน นี่ไงโอ้โหเต็มหัวขออภัย สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่สมรภูมิคนเหลี่ยม Delta Force นะครับผมอยู่กับพ่อหนุ่มน็อกติสคนเดิมนะครับทั้งติสทั้งเซอร์เลยนะครับ ก็ยัง รู้สึกว่าโอเคพลิ้วดีนะครับเป็นเรื่องปกติของแบบสายบู๊สายบุกอยู่แล้ว แต่ว่า skill การต่อสู้ไม่ค่อยอันนี้เยอะเท่าไหร่นะครับเน้นรอบเลนเน้นหลอยตูด สายหลอยตูดนี่ได้เล่นด่านกลางคืนพอดีเลย แต่ว่า ตัวละครเองมันไม่น่าจะมองกลางคืนได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ skill ก็ไม่ได้ไว้ใช้กับมองกลางคืนด้วย ไม่แน่ฮะไอ้ skill ตัว skill แบบติดตัว ที่มันเป็น skill พิเศษนะครับเหมือนถือโล่ถืออะไรอะแต่ตัวนี้ น่าจะเป็นนี่แหละน่าจะมองความมืดเดี๋ยวผมลองกดดูในด่านนี้แหละ จะได้รู้กัน มาด่านนี้จะโอเคไหม หรือว่าจะโดนยับยับถล่มทลาย ผมสังเกตนะผมอยู่แต่มุมเดิม <laughs> มุมเดิมแบบสบายสบายชิวๆไม่ค่อยมีคนมาแย่งยิง อ๋อคุณสีชมพู <laughs> พอดีผมตั้งไอ้นี้ไว้นะครับ skin แบบสุ่มไว้นะครับก็เลยเป็นอะไรที่ ไม่ได้ ล็อกไว้ว่าจะเอา skin ไหนมาใช้ โอเคเพื่อนหลอยไว้หนึ่ง โอ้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 โดนสวนเร็วโดนสวนเร็ว นี่ร่างไร้วิญญาณอีกแล้ว มาแล้วมาแล้ว มุมนี้แหละที่เราต้องการ สอยคนที่ได้ บินไปไกลเชียว นี่กูเดียใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเพิ่งเข้ามา เพิ่งเข้ามายังไม่ใช่คุณใส่ อุ้ยอยู่นี่เองเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ก็ว่าได้ยินเสียงปืนใกล้ๆ เราอยู่กันคนละฝากฝั่งคอนเทนเนอร์ มีคนอู้งาน เพราะว่าเกมนี้หนัก
Let's spread a little panic.
นี่นี่อันนี้ โอเคอ๋อเป็นการโฟกัส เป้าหมาย
Didn't see that coming, did you?
มั่วหมดมั่วไปหมดมั่วไปหมด มั่วไปหมด ยิงใครบ้างไว้เนี่ย
Throwing whirlwind disc!
เจปาไม่โดน โอเคเด็ดหัวเด็ดหัว โอ้ยโดดต่างคนต่างโดดยิง เหลี่ยมปะทะเหลี่ยมอุ้ย my gosh โอ้โห ไม่ไหวจริงว่ะตัวนี้โคตรโหด อุ้ยขอบคุณครับผม พี่ engineer อุตส่าห์ช่วยชีวิตผม ใครโผล่มาใครโผล่มา ไม่อนุญาตให้เข้าบ้านผมนะ โอ้โห ไม่น่าเลยจะเอากระสุนไงเรื่องของเรื่องเราจะเอากระสุนไงมีหมอแถวนี้ไหมครับหมอครับหมอมีฮะ ไม่เป็นไร เราไม่อยากรบกวนเพื่อน เราเป็นคนไม่เกรงใจเพื่อน โอ้ยเดี๋ยวหลบผิดหลบผิด หลบผิดชีวิตเปลี่ยน ร่างไร้วิญญาณ ไม่มี sniper อยู่ข้างบน พยายามเคลียร์ sniper ทิ้งกัน ยืนนิ่งไปยืนนิ่งไป ไม่ได้ไว้ไม่ได้ อุ้ยโดน ปามีดโดนครั้งแรกเลยเมื่อกี้ จะเลือกมีดไหม เอฟเวฟเวฟ snake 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 ปิดปิด Snake Snake โอ้โห เต็มเต็มเลยมายังไงก่อน มากับรถเมื่อกี้ใช่ไหมเฮ้ยหมอมีหมอเปล่าอุ้ยหมอขอบคุณครับผมหมอคนสวยสวย เบสบะ โอ้โหหมดแม็กยังไม่ตาย เอ้ากระสุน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  Help me I need to กระสุนกระสุน เอาจุดครับหมูเข้าจุดเข้าจุด ไม่โผล่มาเลย นั่นหัวใครยิงไม่โดน นั่นเองเลย
Whirlwind disc released.
เอาไปเลย เจอ ไอ้มีดกงจักร โดนไข่มังไว้เนี่ย ฮิว8เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ว่าเล่นตาไหนต้องทะเลาะกันรถเลยใช่ไหมเนี่ย เรียบร้อยเพื่อนเราแบบ Engineer 2มันต้องหนีสิ โดนเข้ายับยับโดนเข้ายับยับ
Throwing whirlwind disc.
ยิงอัดรูไปก่อนครับ ชอบโผล่เข้ารู
Target down!
ร้อยระยะไกลหนึ่ง ลบเข้ามาอีกแล้วครับ หนึ่ง เฮ้ยอยู่ไหนวะ โอ้โหหันยิงไม่ทันไอ้บ้าบอ เปลี่ยนกระสุนเสร็จก่อน เสี้ยววินาทีจริงๆอะ1 วินาทีแบ่งเป็นเสี้ยววินาทีเปลี่ยนชีวิตเราได้จริงๆ โอ้ยข้างไหนวะเอาตัวนั้นแหละแต่เรายิงไม่โดน เรายิงสู้ไม่ไหว โดนรถบุกอ่ะมันไม่มีคนอื่นที่แบบ อันนี้เลยอ่ะช่วยกันระเบิดรถ มันเสกรถมายิงเอาเรื่อยๆเลย
Shred them!
I've got you, come on!
ลุกขึ้นมา แล้วเราก็ตาย ตัวนี้ยังโหดอะตัวนี้ยังโหดสไลด์ยิงสไลด์ยิง สไลด์เก่งนะเราเนี่ย สไลด์เป็นหนอนเลย สไลด์เป็นงูครับไม่ใช่เป็นสไลด์เป็นหนอน โอ้โหไม่ตายได้ไงไม่ตายได้ไงเข้าตั้ง5 นัด ระยะไกลเกิน อุ้ยเดี๋ยว ผมชอบแบบวิ่งสะดุดอะไรอันนั้นอันนี้ โอ้ my gosh ตัวนี้อีกแล้วครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ น่าจะตัวใหม่ แต่ว่ามันใช้ปืนเหมือนกัน นี่ เราฆ่าได้น้อยนะแต่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ เนี่ย
Throwing whirlwind disc!
ดวลปืนดวลปืน เฮ้ยไหนมาวะ มีเห็นแวบๆโดดมาดิ ขึ้นมาปุ๊บคือไส้แตก อุ้ยหลบทัน หมดละ โอเค อุ้ย ไอ้ห่า
Whirlwind disc released!
อยู่ไหนแล้ววะเพื่อนยิงแล้วมั้ง โอเคขอไปหันหน้ามาแบบจักเอ๋พอดีเอ้า my god อะไรวะเนี่ย ขอได้เปลี่ยนกระไอ้ขอได้เติมกระสุนหน่อยเด้อ โอ้โห โอเคเช็คดู ผมยิ่งตาไม่ค่อยดี
Shred them!
เล่นเกมตาไม่ดีก็จะมองยากๆหน่อย น่าใส่กล้องนี่แหละกล้อง thermal ไม่งั้นผมมองใครไม่เห็นจริงๆอ่ะ ตายแล้วตายแล้วโอเค ไม่วะ ไม่ได้ คนแอบเข้าหลัง โอ้โหผมยิงสู้ไม่ได้อะแต่โอเคเพื่อนจัดให้แล้วครับ โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ป้องกันคนเข้าหลังได้หนึ่งคน อุ้ย ได้3ก็ยังดี หมดสควอต แต่ว่าเหลือหมอคนหนึ่งน่าจะสควอตเดียวกันวิ่งกันเต็ม โอ้โหนึกว่าจะไม่มีใครตาย หมดแม็กเลยนะเมื่อกี้ โอ้ยโดนอะไรอ่ะ โอ้โห ไม่มีโอกาสเราได้แบบ ยิงส่วนไหนสักครั้งหนึ่งเลยเลย แต่เมื่อกี้คือมันยิงตั้งหลายนัดไม่โดนเรานะแล้วก็อยู่ดีก็นัดเดียวตุ้ม โดนหัวหรือเปล่าไม่รู้ไม่ได้ดู ไหวไหมเพื่อนไหวไหมเพื่อน B2 เข้าอยู่ B2 เข้าอยู่ เดี๋ยวเราไปช่วย B1 ก็เพื่อนเราก็เข้า ยิงกดไปก่อนครับยิงกดไปก่อน กัดไม่เจ็บขู่ไปก่อนนะเห่าเห่าขู่ กัดไม่เจ็บเห่าดังๆเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวโดนยิงฟรี กัดไม่เจ็บเห่าดังๆ โอ้โหมองไม่เห็น ไม่ไหวอะเล่น ไม่มี thermal มองไม่เห็น สีมันเหมือนกันหมดเลยเมื่อกี้เนี่ย เพื่อนครับขอว่างสักคนหนึ่ง <laughs> ขอว่างสักคนหนึ่งเมื่อกี้สควอตเราแบบ อันนี้มากเลย ลุกมาก่อนลุกมาก่อนนิดนึงช่วยกัน ดันจุด เขาไม่ตายเฉย อุ้ยมองไม่เห็นจริงนะครับ ออกจากจุดออกจากจุด โอ้ยจริงด้วยเต็มหัวเลยเมื่อกี้กระบาลแทบแตก เฮ้ยโดนใครวะ มันไม่ตายด้วยนะ
Hostile down!
โอ้ย my gosh ทำไมเราแบบคู่อริเราต้องเป็นไอ้รถแบบนี้ตลอด ที่จริงเราก็แพ้ทางอยู่หรอกเราไม่ใช่แบบสาย engineer ที่แบบมีอันนี้นะ มีระเบิดมีอาวุธ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โหเจ้ายิงคนตั้งกี่คนเนี่ย แรงจัด กีก็วิ่งวิ่งเล่น วิ่ได้24เองอ่ะโคตรน้อย ผมยิงคนตั้งเยอะนะแต่มันไม่ถึง อันนี้กูเรีย ว้าย แม่งซ้อนกับเพื่อน ไม่ไหวว่ะ เริ่ม ไม่ค่อยดี ด่านนี้ยอมจริง <laughs> ยอมจริงมองยาก ด่านนี้มองยากจริงจังอ่ะ อยู่กันไหม อุ้ยโอ้โห นอนนอนเฮ้ยนอนเล่นนะเราอ่ะโอ้แต่ว่าผมไม่ได้เล่น skill เลยนะตัวเนี้ย ผมแทบไม่ได้ใช้ skill เลยอ่ะ ยิงอย่างเดียว
They won't notice a thing.
ผมไม่รู้ว่า skill นี้มันช่วยทำอะไรอ่ะ เพราะเรามองเห็นศัตรูง่ายขึ้นหรอ เอ้าโดนยึดจุดจนสมบูรณ์ละ เฮ้ยเพื่อนเราอยู่สุดขอบ สุดขอบแมปแอบซ่อน โอ้โห ไม่ไหวอ่ะคนตาดีโหดเกินใส่ red dot ธรรมดาก็ มองเห็นหมด
I owe you one.
อ๋อหรือไม่ใช่เราจริงมันยุดจุดแล้วเราตัวส้มนี่หว่า โดดยิงโดดยิงอ่ะโหดจัด เฮ้ยแล้วเพื่อนเราก็แบบ อยู่ยงคงกระพันนะตรงเนี้ยโดนรถเหยียบกูว่าแล้วกูว่าแล้ว เฮ้ยเฮ้ยชุบนี่โดน นั่นนี่คือเรีย นั่นนี่คือเรีย โดนลอดเหรอลอดรูโอ้โหอย่างแม่นนะรูเบลเลอร์เลย คนคนนั้นเก่งจริงนะครับผมเก่งเก่งจริงหรือหลอก กล้อง thermal ก็ไม่ใช้ เราดันตรงนี้ได้อยู่ขนาดนี้เลย
Shred them!
โอ้ไม่นี่หว่า รู้ตัวอีกทีก็ใส่เสร็จแล้วโอ้ my god
Silent assault.
มัวแต่เล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มาช่วยเพื่อนยึดจุดเลย โอ้ยโดนยึดจนได้ เพื่อนแบบไม่เข้ากันสักคนอ่ะ โดนยึดบ้านฟรีเลย มัวแต่ไปเล่นกันตรงนู้นคือแบบ พร้อมใจ พร้อมใจกันไปอยู่ข้างนอกบ้านเบิ้ลโดนยึดไม่รู้เรื่อง ตูดตูด
Throwing whirlwind disc.
เลย กลับก่อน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  ก่อน ชิบหายละ โอ้โห โอ้ย ไม่ไหวว่ะ คนบ้าคนบออะไรหันหน้า180องศาสังเงียบนะขนาดนั้น มันเป็นไปได้แต่มันเป็นไปบ่ได้สำหรับเรานะครับ ไม่โดน โอ๊ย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 ซีมีมาเซนเดสกะ ขอโทษได้ปะล่ะ วิจะตายแล้วจะตายแล้วขอนไม้ช่วย ขอนไม้ช่วยชีวิตครับ เอ้าหายไปไหนวะ เร็วเนี่ย หายแวบไปเลยนะเมื่อกี้เนี่ยอย่างน้อยๆมันก็ต้องเป็นร่างไร้วิญญาณนอนแน่นิ่ง แช่เยี่ยวอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอครับ นี่อะไรอุ้ยลูกซองลูกซองติด ชอบชอบชอบผมชอบแบบลูกซองติดไอ้นี่มาก ลูกซองติดรถถังอ่ะ โคตรดีมันแบบ ฟินอย่างเงี้ยมันฟินเวอร์ มีไหมเนี่ยโอ้โหแบบ มันฟินอ่ะลูกซองติดรถถังอ่ะผมบอกเลย มันเป็นแบบระยะไกลแล้วก็นัดเดียวตาย ฟินเนี่ยตายปืนเนี้ยโคตรฟิน นี่ไงโอ้โหเต็มหัวขออภัย ความฟินมันมี ยิงมันนะยิงมันรถยิงมัน อ๋อโอ้โหมันไกลไปไกลไปผมยิงไม่แข็ง มีไหมมีไหม อุ้ยโดนโดน ขออีกกำลังมันกำลังมัน อุ้ยนั่นแหละมัน นี่ เลือดเจ้าก็ไม่ลดนะอย่าขับมั่วเนี่ยอย่าขับมั่วเราต้องไปเฝ้าตรงนี้ใช่ไหมถ้าเฝ้าตรงนี้ใช่ไหมได้ ไปไหนละหมดยัง มีคนยึดจุดอยู่เลย ได้หรอ ไหนวะ สงครามรถถัง ไหนวะมองไม่เห็นวะ นี่เดี๋ยว เรียบร้อย นี่อย่าแนมหน้ามาครับนี่แนมหน้ามาก็ อร่อย เรายิ่งเป็น นี่ headshot headshot โอ้ไม่โดนว่ะไม่ถึงตาย อุ้ยอุ้ย โคตรชอบ โคตรชอบปืนเนี้ย ลูกซองติดรถถังเป็นอะไรที่แบบ overpower เสียดายคนเล่นตามไม่ค่อยดี โอ้ ไม่ก่อนยิ้มก่อน เฮ้ยเราโดนยึดเหรอ หาเปล่า มีอะไม่มี เหลือพื้นที่เรียบร้อย อุ้ย อ๋อ missile เราเหรอ อยู่ในรถถังไม่ได้ยินเสียงเลยเว้ย เฮ้ยมันก็มีรถว่ะมันก็มีรถว่ะ อุ้ย เลงไรครับเลงไร ของโคตรดีอ่ะ อยู่ในนี้ยังเกมจะจบเลยไหมโอ้โห อร่อยอ่ะอร่อย อิ่มมากเลยครับอยู่ในเนี้ย โคตรอิ่ม ไม่ต้องห่วงว่าจะ ไปนอนแช่เยี่ยว นี่ เข้ารับกล้องคือตายอะครับผม เดียวคือตายนะเดียวคือตาย โอ้โหเฉียวเฉียวก็ตาย เรียบร้อย ไปไหนอีกไปไหนอีกขวัญเยอะขวัญเยอะเยอะ เรียบร้อยครับผม โดนหนึ่ง ไม่ถึงตาย เพื่อนเราฮิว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 เดี๋ยวผมจัดการ ตัวเศษๆให้ มาครับผม จะสู้เหรอครับจะสู้เหรอรถถังอะ รถถัง over full power กันกันอยู่นิ่งๆ จะยิงมันจะโอ้โหเว้ย ข้างบนนะผมไม่โดน นี่ โอ้โคตรดีอ่ะ ทำอะไรครับทำอะไร missile ใช้ไม่ได้ผลกับผมอะ เหลี่ยมเยอะ อุ้ยยิงไม่โดน เหลี่ยม โอ้ยคนเหลี่ยมครับผม เหลี่ยมมุมมันเยอะเหลี่ยมมุมมันเยอะ ขับออกมาอย่างไกลโอ้โห เยี่ยมมากเพื่อน อะไรอะซ่อมเหรอ เลือดมันเต็มอยู่แล้วไม่ใช่เหรอไม่เห็นต้องซ่อมเลย เฮ้ย มีคนพยายาม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยิงนิ่งนิ่งปั๊บ <laughs> หน้าสั่นไหม เออ แบบรถถัง overpower มาก เนต headshot ไปดีครับผม ไม่โดนไม่โดนใจเย็น ซูมเข้าไป มีใครอยู่มั้ยไม่มี อุ้ยเราต้องยึดจุดมั้งล่ะ จุดโดน อุ้ยไม่โดน มาเข้าไปเลยเข้าไปเลย พร้อมเข้าไปแล้ว ครับผมยัดเข้าไปยัดเข้าไป ยัดได้เต็มที่ยัดได้เต็มที่ พร้อมแล้วโอ้โหชนะเรียบร้อย ไม่มีใครแบบต้านทานยานพาหนะในนรกจากนรก <laughs> ในนรกเฉย มีไม่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่มีใครต้านทานยานพาหนะจากนรก จะหนักจะเต็มครับผม แต่ว่าทีมนี้ <laughs> ยิงได้เยอะกว่า 64 คิว <laughs> ยิงเอง 20 นอกนั้นรถถัง <laughs> โอเคครับผมใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมในคลิปนี้ด้วยนะครับผม ก็ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม See you again สวัสดีครับ